หนู ไอ้ลองเพลงนำจากเพลงนะ
ฮะ ไม่ยังก่อน
สิลองเพลงกับผู้สาว
โอ้ยข่อยมาเป็นกองขอข้อแต่นอกบัด
อยู่เป็นสักขีพยานให้นะ
โอ้ยข่อยเป็นพยาน โอ้ไม่อยากอายแต่นอกบัด ข่อยสิอยู่ห่างๆดอก
กะโดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกันว่าสิฮอดฟังฝันมีโลดมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแต่ตายเจ้าบอกเคยทอดใจ คอยอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
ด้วยคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันนะ
บ่ปล่อยดอก
ถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก
มือสั่น
จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ ขอแค่ดูแล ด้วยคำว่า เรา
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาลอยพันย่านเจ้าไว้วัน สันเดเดลา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็สวยบักแค่
อีหลีบอก
น้อยใหญ่ ให้คนเขา อยู่
กะดนแล้วเดที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหากเจ้านั้นดังลมหายใจ
กะคือกันสิหักได้ บ่ยอมให้ไผ
ขอบคุณครับ
สิมี อายผู้เดียว
สัญญาแล้วเด้สีไม่อายผู้เดียว
โอ้ยเนาะจับจูบคักเนาะ
พยานหลายได้ยุหนาห้านเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
เจ้าเห็นคนหักกันบ่พระเอกตั้ม
คอยยิดช้าเขาเด้เนาะ
หอมแก้มหัวแน่
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาลอยพันย่านเจ้าไว้วันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้ น้องก็เสยบ่แก้เรื่องใด ปัญหาน้อยใหญ่ ให้คนเขา ยอม
กะดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน อายก็ยังยืนยัน สิหาเจ้านั้น ดังลมหายใจ
ก็คือกันเสียหาแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพอจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ สิมี
อายกะคือกัน สิหาแต่เจ้าบ่ชอมผู้ใด ตั้งแต่มือพอจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ สิมี แต่เจ้า คนเดียวขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาปลูกแขนผมสองคนเด้อ
เอา ขอบคุณค่ะ
หอมเลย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 
โอ้ ย
เดี๋ยวก่อน
หอมเนี่ย
ฮะ
หอมเนี่ยหอมเนี่ยหอมฮะ หอมเนี่ย หอมเนี่ยพุ่นเขาเสียอยู่พุ่นนะบ้า
ให้ผู้ใดหอม
เอาคิดว่าผู้ใดสิหอมไปก่อนล่ะ
ผู้ใดหอมก่อนผู้นั้นได้เปรียบ
เอาจังซี่ซะ ผู้ใดมักกันก่อนกับผู้นั้นล่ะเป็นผู้หอม เฮ้ย
ข่อยมักเขาก่อน เจ้าหูบ่ว่าแกกี้มันเป็นความฝันของข่อยได้เนี่ย
ฝันว่าอย่าง
ข่อยเคยมีความฝันว่า อยากร้องเพลงกับน้องบนเวทีไงเนี่ย
บ่
ตั้งแต่กี้ข่อยเป็นพิธีกรแม่นบ่ข่อยเปิดโตตาตายเขาออกมาร้องเพลงนำกันขอข่อยไปยืนอยู่หม่องข้างๆบักนั่นล่ะนั่นน่ะข่อยไปยืนดีอยู่หม่องหันล่ะความฝันของข่อยว่าโอ้ยสักมือหนึ่งบ่เนาะกูสิมีโอกาสออกไปร้องเพลงกับนางเอก
เออ เออ เออ
มื้อนี้ฝันข่อยเป็นจริงแล้วขอบคุณหัวหน้าบอยนะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีเด้อ
ป้าดมีคนอยู่เบื้องหลังตัวนี้
ไอ้ฝันไปวะเนี่ย
หอมขึ้นหอมขึ้นหอมขึ้น
พอแล้วแจ็คกี้ฝากซิงเกิลงานเพลงของน้องต่ายสุวนันท์กับพระเอกตั้มสุภชัยนี่คือหัวใจหลักว่าแม่นตัวข่อยได้สองคนหัวใจหลัก
กูก็ว่าอยู่สรุปว่าเปิดโตพระเอกนางเอกเปิดเพลงไหมหรือว่าเปิดโตคู่รักคู่ใหม่
ไปวางสั้นล่ะ
คู่หักปั๊มน้ำมัน
อีหยัง
วางสั้น
พี่ที่เด้ โค้งตายมาโอ้ยเจ้าของเพลงไม่ยืนนาลาอยู่เว้ย มาโฆษณาเพลงเฮาเท่าเจ้า
โอ้โฆษณาโฆษณา
เออฝากเพลง
มาหยาดสิ้นข่อยไปเบิดเลยมั้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ข่อยก็ตั้งตัวบ่ทันคือกันอาย
ฝากเพลงฝากเพลง
ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมตำสุภชัยนะครับ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับ ผลงานเพลงเข็ดแล้วเมียเขาครับผม
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับคณะหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัยขอบคุณซอแอนแอลดีคณะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับตั้มสุภชัยก็เป็นหมอลำมาหลายปีแล้วนะครับ ก็เพิ่งมีซิงเกิลแรกนะครับฝากให้พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนในเรื่องครับเข็ดแล้วเมียเขาครับ
กับซิงเกิลงานเพลงแรกของพระเอกตั้มสุภาชัยนะครับเป็นซิงเกิลงานกรลำเคสแล้วเมียเขาพี่น้องสามารถติดตามชมได้ทางช่อง YouTube ภายใต้งานสร้างสรรค์โดยทีมงานผู้กันเล็กขอดน้องตาย
ค่ะน้องตายสุวนันท์ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิล ซิงเกิลแรกเหมือนกันนะคะอยู่ภายใต้ นะคะผู้กันเรคคอร์ดนะคะของหมอลำใจเกินร้อยค่ะ กินเขาใบน้ำตาค่ะฝากพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ
บ่ได้บายล่ะน้ำปลาบัดนี้
ได้ใบหยัง
ใบยัง
บายบักขามป้อมนี่
<laughs>
น้องตายมีหลายซิงเกิลงานเพลงกับซิงเกิลงานเพลงบุญเดือนสามถามข่าวใจแล้วก็ซิงเกิลงานก่อนลำล่าสุดครับกินเข่าใบนำตาพี่น้องติดตามชมทางช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ภายใต้งานสร้างสรรค์โดยทีมงานผู้กันเรคคอร์ดพ่อกับสองศิลปินพระเอกนางเอกในช่วงลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นพี่น้องครับฝากพี่น้องไว้น้ำแนเดอร์นะครับสองซิงเกิลงานก่อนลำนะครับพี่น้องแฟนๆ
ขอบคุณค่ะ